สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่ วันนี้ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรถึงคุณคุณท่านที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีอะไรบังเอิญบนโลกใบนี้ที่คุณมาเจอคลิปนี้ เป็นรอนดอมพลังงานโดยรวมอาจจะไม่ตรงกับท่านใดหรืออาจจะตรงกับท่านใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมขอบคุณค่ะมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ไพ่อยากจะสื่อสารอะไร จะเป็นเรื่องอะไรมาดูกัน ฟังเพื่อบันเทิงนะคะเนาะสิ่งไหนไม่ดีไม่ตรงกับใจ อย่าเก็บไปใส่ใจทิ้งไว้ณที่นี้นะคะมาดูกัน การงานของคุณ คุณเป็นคนขยันทำงานได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะเนาะ การงานโดดเด่นคุณเป็นคนที่ take action ในการงานของคุณพบความสำเร็จ ไม่ว่างานอะไรคุณก็สามารถทำได้ทำได้ได้หลายงานประมาณนั้นแหละค่ะแล้วก็พบความสำเร็จการเคลื่อนไหวการ take action การเดินทางงานคุณอาจจะไม่ได้อยู่กับที่นะคะเนาะ อาจจะเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดต่างที่ต่างแดนต่างประเทศประมาณนั้นแหละค่ะ The Star พลังงานของคนที่แบบ มีชื่อเสียงโด่งดังในแวดวงสังคมคุณนะคะไม่ว่าคุณอยู่ซีกไหนของโลกใบนี้อย่างที่ว่านะคะไม่ว่าคุณทำงานอะไรคุณเป็น The Star เป็น คนที่แบบมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมคุณช่วงนี้ยิ่งแบบมีชื่อเสียงยิ่งยิ่งขึ้นไปโดดเด่นผู้คนจะพูด เรื่องราวระหว่างคุณต่อๆกันไปประมาณนั้น The Star ไพ่แบบ มีแสงสว่างคุณจะมีออร่านะคะเนาะมีแสงสว่างในตัวเพราะงานของคุณคุณเป็นคนที่ take action ไม่อยู่นิ่งประมาณนั้นค่ะและเป็นคนที่แบบ เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด ถ้าคุณได้ลงมือทำอะไรคุณพร้อมที่จะนำชัยชนะมาถึงคุณ ประมาณนั้นแหละค่ะผู้คนจะยอมรับในผลงานของคุณทุกวันนี้อย่างเป็น The Star มีเครื่องมือสื่อสารเครื่องเดียวเราก็สามารถแกล้งเกิดได้นะคะคุณอาจจะดังข้ามวันข้ามคืนก็ได้คุณอาจจะคนไหนที่ทำมาอยู่แล้วนะคะคุณจะแบบมีผู้คนพูดต่อๆกันไปประมาณนั้นนะคะ การงานของคุณประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะคะ การงานโดดเด่นแล้วก็มีชื่อเสียงนะคะเนาะ เพราะคุณเป็นคนที่แบบ หรือลูกน้องบริวารของคุณ ถ้าใครมีบุตรหลาน บุตรบุตรหลานจะมีความแบบ เจริญรุ่งเรืองในสายการงานของเขา แล้วเขาก็จะนำชื่อเสียงมาให้คุณก็ได้ประมาณนั้นนะคะ ไม่ใช่เฉพาะตัวคุณ อืม คุณมีเป้าหมายของคุณ คุณ วาดฝันวาดอนาคต อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีที่ดิน อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น คุณความรักโดดเด่นนะคะเนาะ คุณจะได้ คุณจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ในด้านความรัก จะมีคนเข้ามา ให้เลือกหลากหลายคนในด้านความรักคุณสามารถเลือกได้ การงานเด่นพบความสำเร็จมีชื่อเสียง สิ่งที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่า ความรักก็โดดเด่น ช่วงนี้คุณจะมีออร่า The Star แล้วนะคะเนาะ คุณจะมีแบบยังไงล่ะคะ เวลาคุณไปพูดคุยกับใคร คนคนนั้นจะรู้สึกว่าดีผ่อนคลายประมาณนั้นล่ะค่ะ เพราะคุณมีเสน่ห์ คุณ เขาคนนั้นอาจจะแบบ รอคอยใครสักคน คนที่ใช่เหมือนกันกับคุณ คุณแบบ รอคอยความรัก ช่วงนี้จะเด่นมาก มาดูกัน นะคะ The Lover อีกแล้วนะคะคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปพูดเรื่องแบบ พูดคุยถาม ไม่ว่าคุณจะ เริ่มต้นคุยกับใคร เขาคนนั้นจะรู้สึกดีๆประมาณนั้นแหละค่ะ ความรักโดดเด่นมากนะคะ คุณรักเขา เขารักเขา เรา คุณจะได้เจอ ความรักรักต่างวัยกับคุณนะคะเนาะ คุณเป็นคนที่ช่างฝัน ช่างเจรจา ช่าง อืม มีออร่านะคะ คำพูดคำจาของคุณมีเสน่ห์ กดแรงดึงดูด ประมาณนั้นแหละค่ะ เมื่อคุณ การเดินทางนำมาการงานประสบความสำเร็จความรักโดดเด่นเนี่ยค่ะ คุณจะได้เจอความรักมาแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว หรือเขาอาจจะแบบคุณอาจจะได้ไปทำงาน คุณอาจกับ อืม มีใครสักคนอยากจะ take action หรือคุณก็ได้อยากจะ take action นี่แหละใช่เลย คุณ มีสิทธิ์เลือก พลังงานของคุณและคุณก็เลือกถูกด้วยนะคะ คุณจะมีความรัก ความรักมาจาก หัวใจของ ข้างในจากหัวใจของคุณนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณรอคอยเขาคนนั้นมาสักพักหนึ่ง พอมาคุณมาเจอกัน คุณจะมีความรู้สึกแบบ จูนเข้าหากันประมาณนั้นละค่ะ เนี่ย หรือคุณอาจจะได้เดินทางไปทำงานที่ไหนสักแห่งแล้วคนนั้นคือการพูดคุยของคุณการเจรจาสื่อสารของคุณนะคะจะมีเสน่ห์ประมาณนั้นล่ะค่ะทำให้ผู้คนรอบข้างมีความหวังมีแรงบันดาลใจมีความสุข เวลาเจอคุณเวลาได้ร่วมงานกับคุณเวลาทำงานกับคุณคุณจะมีเสน่ห์ไปที่ไหนมาที่ไหนก็เป็นแบบดาวเด่น อืม เพราะเสน่ห์ของคุณมาจากข้างในประมาณนั้นล่ะค่ะ The Star ก็ออกมาคุณจะอาจจะได้แบบเดินทางไกลต่างประเทศก็ได้ เพราะว่าแปดไม้เท้าการเดินทางการได้รับงานแบบฟลุกๆได้รับความรัก แบบกระทันหัน เป็นความสัมพันธ์ คุณอาจจะ มองมอง เขาอยู่ แล้วประมาณนั้นแหละค่ะคุณอาจกับคุณกับเขาอาจจะรู้จักกันแอบมองมองกันอยู่แต่ไม่ค่อยจะได้พูดคุยกันประมาณนั้นแหละค่ะแต่คุณก็มี แต่คุณก็คิดในใจอยู่แล้วว่าเขาคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณประมาณนั้นแหละค่ะ อืม เขาหรือคุณอาจจะมองกันอยู่นะคะ อืม เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เหลือเกิน อืม คุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะคะเนาะการเติมเต็มให้ตนเองการ รักตนเองประมาณนะคะเก้าเหรียญคุณมีเสน่ห์คนโสดนะคะถ้าคุณเปิดใจคุณจะมีใครสักคนเข้ามาแบบ อ่ากระ แบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวจะมี ความรักเข้ามาหลายๆ คนแล้วก็คุณก็จะเลือกถูกเพราะว่าเก๋มองว่าเกตดาบคือบ่งบอกว่าคุณมองมองเขาอยู่อยู่ในใจแต่คุณกับเขายังไม่ได้พูดคุยกันสังเกตได้ว่าใคร ทำงานกับคุณแล้วก็พยายามเข้ามาพูดคุยกับคุณหรือคุณเดินไปไหนมาไหนสังเกตได้ทำไมเจอแต่คนคนเดียวหลายๆครั้งเพราะเขาคนนั้นแอบส่องคุณแอบติดตามชีวิตคุณเขาคลั่งรักคุณมากประมาณนั้นแหละค่ะแล้วก็ เขาก็เห็นคุณแบบเป็นโสดจริงๆนะคะมีความสุขเขาก็เป็นโสดมีความสุขอยู่กับตนเองเขา จินตนาการ วาดฝันความรักแบบเช่นคุณประมาณนั้นแหละค่ะคุณจะได้เจอคนที่ใช่แล้วคุณก็จะเลือกถูก ประมาณนั้นแหละค่ะ โอ้เขาเห็นคุณเป็นคนเก่งทุกอย่างทุกด้านเขาก็เป็นคนเก่งคุณสูสีกันกับเขาประมาณนั้นแหละค่ะเขาก็มีหน้ามีตาในแวดวงสังคมเขาเป็นราศีสิงห์แต่กับคุณเขาจะยอมเฉพาะคุณคนเดียวคือคนที่ใช่สำหรับเขาเป็นคนที่แบบสามารถสร้างตนเองยืนหยัดด้วยตนเองเติมเต็มให้ตัวเองแบบเก้าเหรียญคือบ่งบอกมีเสน่ห์รักธรรมชาติ นี่แหละคนที่ใช่สำหรับเขา ความรักโดดเด่นค่ะการงานโดดเด่น อืม The Lover ออกมา โอ้โหหนีไม่พ้นจริงๆนะคะ The Magician คุณจักรวาลเหวี่ยงเขาและคุณมาเจอกันประมาณนั้นแหละค่ะ คนโสด คุณจะได้เจอใครสักคน ประมาณนั้นแหละค่ะ เพราะเขาเป็นคู่คุณ คุณสามารถเลือกความรักได้ ความรักมาจากก้นบึ้งของหัวใจของคนสองคนที่เข้าใจซึ่งกันและกัน อย่างที่ว่านะคะ คุณมีเสน่ห์เหมือนกับมีเวทมนต์ เจรจา คุณไปพูดคุยกับใคร ระวังจะไปคู่พูดคุยกับคนมีเจ้าเข้าเจ้าของ เพราะคุณเป็นคนอัธยาศัยดี มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีธาตุทั้งสี่ ผู้ยังรู้ฟ้ารู้อนาคต ไพ่จักรวาลเทวดามาย้ำแล้วนะคะว่าคุณคู่ควรจะได้เจอ